สาวจันกล้าที่จะแต่งงานกับฝรั่งเพราะว่าอะไรทำเป็นทุกอย่าง กล้าที่จะแลกเปลี่ยนอะไรกับเขา กล้าที่จะ แนะนำตัวเอง introduce ตัวเองว่าตัวเองเก่งอะไร I talk at the YouTube video or Facebook I said อ้าวว่าผู้เดียวไปใส่ละ <laughs> ว่าที่จะแต่งงานกับฝรั่งเพราะว่าทำอะไรเป็น ในการที่ดำรงชีวิตอะว่าจะต้องมีอะไรบ้างนะ ไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับใครคือกล้าแสดงออกกล้าที่จะขับรถไปไหนคนเดียวได้ในเวลาที่ เราเดือดร้อน นั่นแหละ การที่จะแต่งงานกับฝรั่งอะนะมันต้องคิดรอบคอบนะเวลาแฟนเป็นอะไร ใครไปรับลูกไปโรงเรียนเราต้อง ทำอะไรคือมันต้องกล้า แก้สถานการณ์เฉพาะหน้าได้นะ เอาที่แบบ ความเป็นอยู่ในปัจจุบันแต่ละวันนี้ก่อนแต่ละอาทิตย์แต่ละเดือนนี้ก่อนอย่าไป นึกถึงอนาคตข้างหน้าอนาคตข้างหน้าคือเราก้าวไปแต่ละวินาทีนี่แหละ นั่นแหละค่ะ คืออนาคตข้างหน้าของเรา กล้าที่จะ introduce อาหารของตัวเองไม่ว่าจะเป็นอาหารใต้อาหารอีสานอาหารเหนือ สาวจันทำเป็นในสิ่งที่สาวจันกินได้นะคะอาหารใต้อาหารเหนือ อันไหนไม่ชอบกินก็ทำไม่เป็น อย่างน้ำพริกอ่องอย่างเงี้ยอาหารเหนือใช่ไหมแล้วก็แกงโฮะอย่างเงี้ยทำเป็น อาหารเหนืออาหารใต้ก็แกงเหลืองขนมจีนน้ำยา ปลาดุก ให้แบบออกเหลืองๆน่ะ เผ็ดๆอย่างเงี้ย กินกับปลาชิงช้าง ได้หมด อย่างหั่นผลไม้ ไม่ใช่ว่าแต่งงานปุ๊บจะหั่นยังไงก็หั่น มันไม่ใช่น่ะเพราะว่าเราอยู่ในการ service อยู่โรงแรม5ดาวมานะลูกผัวก็ต้องได้กินอย่าง5ดาวนะ เวลาจะทำอะไร ออกมาดีเพราะว่าเราคิดดีตั้งใจดีๆอ่ะออกมาดีอ่ะ สจันหา อะไรดีนะ หาน้ำให้มันนิ่มๆหน่อย น้ำมันนิ่ม ต้องกล้าแสดงออก ที่จะแนะนำตัวเองว่าตัวเอง ทำอะไรได้บ้างนะ เวลาจัดงานโรงงานเลี้ยงนะสาวจันไม่เอาคนช่วยเลย คือตื่นแต่เช้าแล้วก็จัดให้มันดีๆ ตื่นแต่เช้าว่าเราจะต้องมี list เลยจะต้องทำอะไรก่อน คือไม่อายอ่ะ กล้าที่จะ เผยแพร่ให้ต่างชาติรู้ว่า วัฒนธรรมไทยเรามีอะไรบ้าง สามีของสาวจันบอกว่า ถ้าจะกินอาหารอร่อยๆนะ ต้องให้คนไทยเจอกัน ทุกคนจะเอา the best มาเจอกัน สาวไทยสาวลาวเอา the best เอาอาหารที่ตัวเองถนัด ที่ตัวเองทำอร่อยที่สุด ถ้าไปตามร้านอาหารไทยทั่วไปนะ ก็ไม่ได้เจอ the best ไม่ได้เจอค่ะ เพราะว่า อาหาร ตามร้านไทยก็จะ ทำตามแขกสั่ง ลูกค้าสั่ง ไม่เอาเผ็ด ไม่เอาเค็ม ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย แต่ในการที่คนไทยมาเจอกันอ่ะ คนไทยมาเจอกันอ่ะ ทุกคนต้อง the best จริงว่า นี่แหละ การที่ ทำให้มัดใจชายฝรั่งนะ มีไม่มาก ก็คืออะไรที่ตัวเองเป็นก็เอาออกมา ใส่ใจเป็นไหม ทำการบ้านการเรือนเป็นไหม ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ก็มัดใจสามีได้แล้ว ซักผ้าเป็นยังไง รีดผ้าเป็นยังไง พับผ้าเป็นยังไง ก็จะ คือแบบทำอย่างไรที่จะให้ตัวเองดูดีอ่ะ พูดดี ทำดี ไม่ใช่ว่าพูดดีข่มคนอื่นไม่นะ คือทำยังไงก็ได้ที่จะ ทำให้ เฮ้ย เราทำดีที่สุดแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย คือสามีดูรู้อะค่ะ แรกๆอะเราไม่ต้องไป ทำ แกล้งดีต่อหน้าคนอื่น เราทำดีกับลูกกับผัวในบ้านเราเนี่ย เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แล้วมันจะเป็นอัตโนมัติของชีวิตเอง เวลาจะไปไหนมาไหน มันง่ายค่ะ เราไม่ต้องเฟก ไม่ต้อง ลีลาอะไรมากมายค่ะ ไม่ต้อง nervous ไม่ต้องกลัวว่า ไม่ดีอย่างงู้นไม่ดีอย่างนี้ คือเราทำหน้าที่ของเราดีที่สุด perfect แล้วนะ เราไม่ต้อง nervous เราไม่ต้องกังวลใจว่าใครจะว่าหรืออะไรก็ตาม ค่ะ ไม่ต้องค่ะ เพราะว่าในการที่สาวจันมาอยู่โรงแรมมานี่นะ คือ the best อะดีที่สุด ส่วนคนที่จะ complain หรือว่าต่อว่าอย่างงู้นอย่างนี้ อันนั้นอีกเรื่องค่ะ เราไม่สามารถที่จะทำให้ใครถูกใจได้ ทุกอย่าง นะ จริงๆ คือ เพื่อนๆบางคนนะ คนแถวบ้านเมืองไทยเราอ่ะ แบบบางทีหน้าตาอ่อยๆหน้าตาไม่มีความมั่นใจในตัวเอง เราไม่กล้าที่จะแนะนำให้เขาได้ผัวฝรั่งนะเพราะว่ากลัวผิดใจอ่ะกลัวผิดหวัง <laughs> เราจะกลัวผิดหวังก็เลย ให้เขา แนะนำให้เขาไปแล้วก็หาเอาเองค่ะ แนะนำตัวเอง ว่าตัวเองเก่งยังไงอะไรยังไงอยากไปสมัครงานเหมือนกันนะ เขาจะมีบอกเลยนะว่าแนะนำตัวเองหน่อยเป็นยังไงตัวเองเป็นคนยังไง ตามคุณสมบัติที่เขาวางไว้ไหมการงาน สาวจันไปทำงานที่ไหนอะ ไม่เคยผิดหวังอะจริงๆเจ้านายไม่เคยผิดหวัง ไม่เคยผิดหวังไม่ว่าจะเป็นร้านเวียดนาม ร้านคนไทยด้วยกันหรือว่า คือเราทำมากกว่าการ ที่เขาจะจ่ายเงินให้เราอะคือมันทำตามศักยภาพของเรานะ อยู่บ้านก็เหมือนกันนะ ไม่เคยนิ่งดูดาย แต่ไปบ้านคนอื่นนะในบ้านฝรั่งนะเราอย่าไป ล้างจานให้เขานะอย่าไปกวาดบ้านอะไรให้เขานะ มันไม่ได้ค่ะเราไปเป็นแขกเราก็เป็นแขกเพราะว่าสามีอ่ะเขาจะบอกนะ ไม่ต้องไปทำอะไร บางบ้านอ่ะได้นะบางบ้านอ่ะช่วยล้างจานเวลางานเลี้ยงอะไรเงี้ยได้อยู่แต่ว่าเวลาไปเราไปเป็นแขกเขาอะไรเงี้ย อย่างแม่ผัวอย่างเงี้ยอย่าไปอยู่ที่ kitchen เขาอย่าไปอยู่ที่ครัวกันเลยนะก็ให้ออกมาเลยล้างมืออะไรได้แต่ห้ามไปเช็ดไปจับอะไรเงี้ยแกไม่ให้ทำ ไม่ให้ทำเด็ดขาด เอาอ่อนๆก่อน มันเป็นเส้นที่นี่เนาะทำผัดซีอิ๊วให้สามีมันเป็นเส้นแห้งอะค่ะ มันเป็นเส้นแห้ง ก็จะผัดให้มันนิ่มๆสามีเขาจะกิน น้ำมันโอลีฟนะเขาจะไม่กินน้ำมันธรรมดา เพราะว่าเขาบอกว่าเขาแก่แล้ว เขาอยาก healthy อยาก healthy สั้น ลองดิ จะเปลี่ยนใจเลยนะเพราะว่าเครื่องมันเหมือนผัดขี้เมา <laughs> ไม่ใช่ผัดซีอิ๊ว เอานิ่มๆอ่ะ มันไม่ค่อยนิ่ม จริงๆต้อง ลวกเนาะ โอ้ยพี่น้องเลยมันไม่นิ่ม มัวแต่ฝอยได้สาวจัน ไม่เป็นไร ผัดใส่น้ำเยอะๆ ใส่น้ำเยอะๆค่ะ เครื่องเราเยอะ ไม่ได้อ่ะไอ้นี่นะ พูดถึง ไม่ได้ มาสอนทำกับข้าวนะ มาพูดคุยกับการ กล้าที่จะได้ผัวฝรั่งเพราะอะไร กล้าที่จะได้ผัวฝรั่งเพราะอะไรทำไมถึงกล้า สาวจันบอกกับสามีแล้วนะว่า ฉันจะไปอาศัยที่อเมริกา ฉันอยู่ไม่ได้แล้วเมืองไทย ตอนนั้นมันอยู่ไม่ได้ไง ใช้เงินหมดแล้วอ่ะ <laughs> ใช้เงินหมดแล้ว มันจะไปหาคนมันจะไปหา งานทำใหม่ ทีนี้เราอยู่โรงแรมเนาะ สามีก็เห็นว่าเราคุยกับฝรั่งได้ พอคุยได้เงี้ย พอเรามาเรียนอีก คือสามีเขารู้นะ ว่า มาอยู่อเมริกาเนี่ย ทุกคนไม่ว่าจะเป็น ใครก็ตามที่เป็นคนเข้ามา ในอเมริกาคุณต้องไปเรียนภาษาอังกฤษใหม่ คุณจะจบด็อกเตอร์ยังไงก็ตาม คุณต้องไปเรียน ถ้าคุณไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ accent คุณออกไม่เหมือนเขา คือให้ไปเรียนรู้น่ะ บางคนก็จบด็อกเตอร์ จบปริญญาตรีเขาไปเรียนแป๊บเดียวเขาจะเรียนการพูดการคุยอะไรอย่างเงี้ย การสนทนา เงี้ย บางทีคนเขาดี คนเขามีโอกาสมีเวลาเขานั่งฟัง ในนั้น มันก็ไม่เหมือนกับการที่สัมผัส มันก็ไม่เหมือนกับการที่เราพูดคุยกับธรรมดา เราจะได้ยิน การคุยของเขา แต่บางคนน่ะ บางคนก็ออกไม่ชัด ออกไม่ชัดหรอก แต่เขารู้ว่าเขาต้องการอะไรพูดอะไรไง แต่เราน่ะ เสียงก็ไม่ชัด accent ก็ไม่ชัด แต่เขาน่ะ เป็นอะไรที่เหมือนเราพูดภาษาไทยรอเรือรอลิงก็เหมือนกันน่ะ เออ เหมือนกันแหละ ฝรั่งก็เหมือนกันแหละ เขียนก็ไม่ถูกบางทีน่ะ แต่มันก็ต้องเรียน มันก็ต้องเรียนค่ะทุกคน โอเคน่ะ เจอกันใหม่เนาะ คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ